อันดับหนึ่งราชาเหรียญทอง เลองมาชอง ฉลามหนุ่มเจ้าภาพฝรั่งเศส คว้าสี่เหรียญทองกับหนึ่งเหรียญทองแดงจากกบสองร้อยเมตร ผีเสื้อสองร้อยเมตร เดี่ยวผสมสองร้อยเมตร เดี่ยวผสมสี่ร้อยเมตร และเหรียญทองแดงจากผลัดผสมสี่คูณร้อยเมตร ราชินีเหรียญทองทอรี่ฮัสเก้จากสหรัฐอเมริกา สามเหรียญทอง สองเหรียญเงิน ผลัดผสมสี่คูณร้อยเมตรผสม ผลัดผสมสี่คูณร้อยเมตรหญิง ผีเสื้อร้อยเมตรหญิง และเหรียญเงินจากผลัดฟรีสไตล์สี่คูณร้อยเมตรหญิงและฟรีสไตล์ร้อยเมตรหญิง อันดับสามมอรี่โอคาลาฮานจากออสเตรเลียว่ายน้ำ สามเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดง อันดับสี่ร่วมมีสองคน สามเหรียญทองกับหนึ่งเงิน ซัมเมอร์แมคอินทอชจากแคนาดาว่ายน้ำนะครับ และซีโมนไบล์ยิมนาสติก อันดับหกชิโนสุเกะโอกะจากญี่ปุ่นยิมนาสติกมีสามทองหนึ่งทองแดง อันดับเจ็ดมีห้าคน สามเหรียญทองเท่ากัน คิมบูจินจากเกาหลีใต้ยิงธนู ลิซ่าคาริงตันนิวซีแลนด์พายเรือแคนู อิมชิฮยอนเกาหลีใต้ยิงธนู ฮาร์ดี้รับแรปเชิญ เนเธอร์แลนด์จักรยานลู่ และกาเบรียลโทมัสสหรัฐอเมริกาวิ่งระยะสั้นร้อยและสองร้อยเมตรหญิง วิ่งมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ทามิรัตโทล่าจากเอธิโอเปีย ทำลายสถิติโอลิมปิกด้วยเวลา สองชั่วโมง หก นาทีกับ ยี่สิบหก วินาที มาราธอนหญิงเซฟานฮัสซานจากเนเธอร์แลนด์ ทำลายสถิติโอลิมปิกด้วยเวลา สองชั่วโมง ยี่สิบสอง นาทีและ ห้าสิบห้า วินาที นักกีฬาทีมชาติไทยที่โชว์ผลงานเข้าเป้าได้เหรียญทองเงินและทองแดง หนึ่งเหรียญทองจากเทควันโด น้องเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ ยกน้ำหนักได้สองเหรียญเงินและหนึ่งเหรียญทองแดง โดยเหรียญเงินได้จากวีรพลวิชุมาและธีรพงศ์ศิลาชัย เหรียญทองแดงจากสุรจนาคำเบ้า แบดมินตันหนึ่งเหรียญเงินจากกุลวุฒิวิทิตสาร มวยสากลหนึ่งเหรียญทองแดงจากจันแจ่มสุวรรณเพ็ง พบกันอีกครั้งที่ แอล เอ สองศูนย์สองแปด ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ